4 วิธีทำให้ผู้ชายกลับมาสนใจคุณนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าผู้ชายที่เราคบหาเนาะเขาเริ่มจะถอยห่างจากเรานะคะ เริ่มจะแบบปันใจให้กับคนอื่น เริ่มจะโฟกัสกับสิ่งอื่นมากกว่าเรา แสดงว่าบางทีเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวเองอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจเขากลับมา แต่ถ้าเราตั้งใจเลิกไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพื่อเขาแล้ว แต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ของเรา เราอยากดึงเขากลับมาเนี่ยค่ะ ให้คุณทำ4สิ่งนี้ที่ครูเกรซบอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ครูว่ามันเป็นประเด็นหลักๆ เรื่องหลักๆ ที่คุณต้องให้ความสนใจอ่ะ คุณต้องโฟกัสกับเรื่องนี้เยอะๆ ไม่ใช่ว่าไปไล่ตามเขาไปง้อ ไปนั่งถามว่าทำไมไม่รักกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แบบนี้ไม่เอา แบบนี้เสียทรงมากนะคะ อ่ะ แบบแรกเลยก็คือ พัฒนาตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าครูมันยากอ่ะ มันนานอ่ะ มันจะเห็นผลเหรออะไรเงี้ย แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ยังไม่ลงมืออะไรสักอย่าง ยังไม่เคยเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยว่าเราเปลี่ยนตัวเองหรือยัง นะคะ อ่ะ โฟกัสกับตัวเอง พัฒนาตัวเอง เช่นอะไรบ้าง หันมาสนใจชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ บางทีเนี่ยคุณลืมไปว่า 24 ชั่วโมงของคุณเนี่ยคุณไปให้เขาหมดเลยอ่ะ คุณให้เขาหมดเลยอย่างเงี้ยเขาจะเห็นคุณค่าของคุณไหม มันเป็นไปไม่ได้นะคะ คนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้เวลาทั้งหมดของเขามาแล้วเนาะ เราจะเป็นสิ่งที่เขาลดคุณค่าให้ความสำคัญลง เพราะฉะนั้นน่ะจัดการโลกตัวเองใหม่นะคะ โลกของคุณมี 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น 24 ชั่วโมงเนี้ยคุณต้อง manage ให้ดีว่าคุณจะทำอะไรบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่า 24 ชั่วโมงนี้คุณเทให้เขาหมดเลย แล้วเมื่อไหร่ที่ไม่มีเขาอยู่ตรงนี้ โอ้เรานี่แบบอยู่ไม่ได้เลย นั่นคือคนที่ขาดเสน่ห์ นั่นคือคนที่เขาจะลดสถานะ โอเคไหม เราต้องเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นะคะ ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่ได้ไปไล่ตามเขาเห็นไหมคะ เรากลับมาที่ตัวเองก่อน วันนี้ถ้าเกิดจุดตั้งต้นของคุณคือการไปง้อไปตื้อไปตามนะคะ คุณรับรองคุณจะไม่ได้เขาคืนมา โอเคปะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ฝึกสร้างความลึกลับบ้างนะคะ คุณไม่ต้องไปรายงานเขาทั้งหมด คุณไม่ต้องไปบอกสาธยายเขาทั้งหมดว่าคุณไปไหนทำอะไรกับใครกินอะไร รสชาติอาหารเป็นยังไงเขาพูดว่าอะไรกันบ้าง ไม่ต้องเล่าหมด เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อไหร่ที่มันเป็นหนังสือที่มันอ่านหมดแล้วอ่ะ มันจะน่าเบื่อ เจอคุณกี่ครั้งกี่ครั้งคุณก็เล่าทุกอย่าง เล่าแบบดีเทลเยอะมากนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย พอเราอยู่แพทเทิร์นเนี้ยเยอะๆอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าเราไม่มีอะไรให้น่าสงสัยเลยไง มันไม่มีความลึกลับอยู่ในนั้นเลยเนาะ อันนี้สำหรับคนที่แฟนลดสถานะไปหรือว่าเขาขอแยกอะนะคะ ต้นเหตุมันก็เกิดจากเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะคะ ก็คือว่า คุณจะไปไหนอ่ะ คุณก็ไปเนาะ อาจจะบอกเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณจะไป นั่งกินข้าวตรงไหนไปนั่งกับใครไปพูดคุยอะไรกันบ้างบางทีเราไม่ต้องมาเอามาเล่าเขาทุกอย่างก็ได้ไม่อย่างนั้นเราจะเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์เลยไม่มีความลึกลับเลยอันนี้เป็นจิตวิทยาข้อหนึ่งเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถสร้างความสงสัยให้เขานิดนึงได้เลย อันนั้นระวัง <laughs> มันจะกลายเป็นของตายในความสัมพันธ์ข้อที่3ค่ะอย่าตามใจเขาทุกอย่าง คุณต้องมีมุมที่คุณเป็นตัวของตัวเองบ้างนะคะสมมติคุณไม่ว่างที่จะไปกับเขาก็แบบไม่ใช่ว่า cancel นัดตัวเองแล้วก็ไปกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยบางทีงานคุณเสียบางทีชีวิตคุณต้องเจอปัญหาเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะนั่นคือเรากำลังสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองสูญเสียความมั่นใจสูญเสียชีวิตของตัวเองไปอ่ะ ผู้หญิงที่ฉลาดจะไม่ยอมให้ผู้ชายมาลดคุณค่าของคุณเลยการที่ เขาขอให้คุณไปไหนมาไหนกับเขาแล้วคุณต้องลางานคุณต้อง cancel นัด ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปกับเขานี่กำลังสร้างปัญหาให้ตัวเองอยู่นะแล้วถ้าเกิดเขาบังคับให้คุณทำอะไรแบบนี้นั่นแสดงว่าเขาไม่เห็นความสำคัญของเรื่องของคุณ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาสนใจเรื่องของตัวเองเยอะๆนะคะพยายามที่จะ ดูแล เรื่องของตัวเองให้ดีเพราะเมื่อไหร่ที่เรื่องของคุณเนี่ยมันได้รับความเสียหายหรือว่าเรื่องของคุณมีปัญหาขึ้นมาบางทีผู้ชายบางคนก็ไม่ได้สนใจเลยเขาให้คุณแก้ปัญหาเอาเองคุ้มไหมไม่คุ้มถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองอย่าสูญเสียโลกของตัวเองโลกของคุณคุณต้องรักษาให้ดียังไงอ่ะไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไปชีวิตของคุณจะต้องไม่มีปัญหาหรือว่า มีเรื่องกระทบอะไรที่เขาปัดความรับผิดชอบข้อที่4ค่ะ อย่าอยู่กับ comfort zone เรื่องนี้กูจะบอกให้นะตกม้าตายกันเยอะมากนะคะ comfort zone ก็คือจุดที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเราสบายใจเราเคยชินอะไรเงี้ยทั้งที่บางทีมันไม่ใช่ความสุขของคุณเลยนะคะ comfort zone เดิมๆบางคนนะยอมอยู่กับความทุกข์ใจ เห็นไหมยอมอยู่กับการโดนเอารัดเอาเปรียบอะไรเงี้ยนะคะหรือยอมอยู่กับ การพูดคำที่แบบคุณรู้สึกว่ามันไม่น่ารักแต่แล้วคุณต้องฟังอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือการที่คุณยอมทนอยู่กับ comfort zone เดิมๆนะคะผู้หญิงที่ทนกับอะไรแบบนี้นะครูเกตบอกเลยผู้ชายจะไม่ให้ค่าเราเลยค่ะเพราะเขาคิดว่าเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้จะพูดอะไรกับเราก็ได้ถูกไหมคะจะเป็นยังไงก็ได้ในเมื่อเราทนได้ในเมื่อเราไม่พูดอะไรในเมื่อเราไม่มีแบบว่า วิธีการสื่อสารกับเขาที่มันแบบเฮ้ยล้ำเส้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะ ไปตามน้ำของเขานะคะเห็นคุณไม่พูดไงเห็นคุณยอมได้ไงเขาก็จะบางทีก็เอาเปรียบคุณหรือว่า มีนิสัยที่เห็นแก่ตัวบางอย่างอะไรออกมาเป็นแพทเทิร์นเดิมๆเรื่อยๆนะคะนั่นคือเราติดอยู่กับ comfort zone เรายอมให้เขาล้ำเส้นเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากให้เขาสนใจคุณนะ เราต้องเลิกนิสัยนี้นะคะอะไรที่ มันดูแล้วแบบว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อ่ะก็พูดคุยสื่อสารออกมา แต่ไม่ใช่ว่าไปพูดคุยสื่อสารในเรื่องที่แบบ รู้แล้วว่าเดี๋ยวต้องเป็นเรื่องใหญ่อันนั้นนะก็ซอฟต์ลงหน่อยใช้ศิลปะในการพูดคุยแต่คุณจำไว้นะคนจะเคารพคุณนะคะหรือเขาจะให้ค่ากับคุณก็ต่อเมื่อคุณมีขอบเขตที่ชัดเจน อันนี้ตั้งต้นความสัมพันธ์ให้ถูกเลยถ้าวันนี้คุณยังเป็นคนที่อะไรก็ได้นะคะคุณจะเป็นคนที่คนไม่ค่อยให้ค่าหรือสนใจ เราลองนึกถึงอ่ะง่ายๆเลยอ่ะลูกๆเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณ ทำให้เขาได้ทุกอย่างแม้ว่าบางทีเขาจะ ทำไม่น่ารักกับคุณอ่ะคุณก็ยังได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างฉัน standby ตลอดเวลาคุณเห็นไหมว่าลูกบางทีมีอาการไม่เห็นค่าคุณ คุณเห็นไหมบางทีเขามีอาการที่ไม่เคารพคุณนั่นเกิดจากอะไรคะก็เราเป็นของที่หันมาเมื่อไหร่ก็เจอมันหลักการเดียวกันมนุษย์ก็คือมนุษย์นะคะแฟนเราผู้ชายสามีเราก็เหมือนกันอะไรที่หันมาเมื่อไหร่ก็เจอมันก็เหมือนกันเลยเนาะเพราะฉะนั้นเวลามันมีอะไรที่เขาล้ำเส้นเราหรือว่าเขาทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจมากๆคุณต้องมีการสื่อสารออกมาว่าอันเนี้ยรู้สึกว่ามันเยอะไปมันมากไป แล้วถ้าเกิดว่าเรายืนหยัดอยู่กับตรงนี้นะคะคือ ไม่ยินยอมนะคะให้ใครล้ำเส้นฉันขอออกจาก comfort zone ตรงนี้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้รับการปฏิบัติที่เคารพกับคุณมากขึ้นค่ะดีกว่าเราแบบปล่อยปละละเลยจนสุดท้ายแล้วเขาก็แบบ ไปซะเองอ่ะบางทีคุณไปยอมเขาทุกอย่างคุณ ทำให้เขาได้ทุกอย่างแต่สุดท้ายเขาบอกว่าเขาไม่เลือกคุณ เห็นไหม เราสร้างเสน่ห์อันทรงพลังไม่ได้ นะคะทีนี้นะคะใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่ที่โดนแฟนลดสถานะหรือว่าแฟน พยายามจะไปแอดคนอื่นคุยแล้วก็มาบอกกับเราว่าขอเป็นพี่น้องได้ไหมอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็ยังขอเป็นพี่น้องอะไรเงี้ยหรือเป็นแค่เพื่อนนะคะ ครูอยากให้พวกคุณมาเอาความรู้ในคอร์สดึงแฟนเก่ากลับด้วยจิตวิทยาสาย dark นะคะเพราะว่าคอร์สเนี้ยบางทีเนี่ย มันช่วยให้คุณได้เห็นปัญหาที่มันสะสมกันมานานระหว่างคุณสองคนว่าทำไมมันถึงเกิด การเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันมันเกิดการเขาเรียกว่า มองว่าเราเป็นคนที่ไม่มีค่าในความสัมพันธ์มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดได้ยังไง บางทีเนี่ยเรา ไปติดกระดุมผิดไปติดกระดุมในความสัมพันธ์นะคะไม่ถูกเราวางตัวอยู่ใต้ under ความสัมพันธ์มากเกินไปหรือเราไม่ตอบโจทย์อะไรบางอย่างที่เขาต้องการมากๆบางทีเราก็ไม่รู้นะคะพอเขาลดความสัมพันธ์ปุ๊บคุณมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจว่า ก็ทำดีทุกอย่างแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้บางทีเนี่ยเราไปให้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ <laughs> เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาสำคัญนะคะให้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการก็เท่ากับ ไม่มีคุณค่านั่นเองนะ ในคอร์สนี้นะครูจะให้วิธีการในการดึงแฟนเก่ากลับนะคะว่าเราต้องหันมาทำอะไรบ้างเนาะหลายคนเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีคุณค่านะคะในความรักความสัมพันธ์เลย แต่ว่าไม่เคยมีใครเป็นกระจกส่องให้เราไม่เคยมีใครบอกเราว่าอย่างเงี้ยมันทำให้อีกคนนึงเขารู้สึกแย่นะมันทำให้อีกคนนึงเขารู้สึกด้อยคุณค่าเวลาอยู่กับเราอะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดคุณเข้าใจอ่ะเราจะได้ทำใหม่ไงเราได้คิดใหม่เราได้ปฏิบัติใหม่เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้มันดีมากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าแยกกันไปอยู่แล้วอ่ะอันเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะที่คุณจะได้แก้ไขนะคะเพราะว่าคอร์สเนี้ยครูให้คุณกลับมาหาตัวเอง 100% ไม่ใช่ไปแบบวิ่งไล่ล่าตามเขาว่ากลับมาได้ไหมกลับมาอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมได้ไหมขอความรักความเห็นใจหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเวอร์ชั่นแบบเนี้ยร้อยทั้งร้อยคุณจะไม่ได้รับการกลับมาของเขาเลยเขาจะไปไกลกว่าเดิม นะคะ ราคาเต็มของคอร์สนี้นะคะอยู่ที่ 5,900 นะคะใครที่ได้เข้าเรียนครูเกรซจะให้โปรเพียง 999 ซึ่งเป็นคลิปสอนของครูเกรซในกลุ่มปิด Facebook นะคะหลังจากที่พวกเราชำระเงินกับทางแอดมินช่องทางนี้นะก็จะได้ลิงก์นะคะในการเข้าเรียนในคอร์สกลุ่มปิด Facebook นะคะยังไงถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถปรึกษาแอดมินที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะส่วนใครที่เรียนคอร์สออนไลน์อยู่เนาะมีคำถามนะคะในการเรียนคอร์สไหนก็แล้วแต่นะคะสามารถติดต่อมาที่ช่องทางนี้ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวครูเกรซเข้าไปตอบให้ค่ะเจอกันในคอร์สออนไลน์นะคะ